สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับNinaliKheเช่นเคย วันนี้เราก็มาต่อด้วย Far Cry Primal Part ที่ 21 กันเลยนะคะ นี่เราต้องไปหาน้องดานะคะเพราะว่านายคนนี้ทำระเบิดพิษได้นั่นเอง เลยต้องไปเอามาเป็นพวกนะ ขอขึ้นพี่โมมูดหน่อย เอ้ยอย่าเล่นกับพี่นะ พี่ตัวใหญ่นะ โอ้โหอยู่บนหลังโมมูดนี่อยู่นิ่งๆไม่ได้เลย คือเราต้องเดินทางไปที่อากาศหนาวนะ เราก็ใกล้มาถึงแล้วนะ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีพวกมะมุดเยอะมากนะคะ เราไม่ยุ่งด้วยเนาะ พี่โมโหแล้วพี่ฆ่าทุกคนนะในมะมุดเร็วๆเลย ไปเลยครับ ไอ้ไปทางไหน ขึ้นได้ไหม โอเค รีบไปเลย นี่ถิ่นใครเอ่ย ให้มันรู้มั่ง คือเราใช้ความสามารถนะคะ ที่แบบประเภทยังไงเราก็ฆ่าได้ทุกคนอยู่แล้วช่วงนี้นะ บอกตรงเฮ้ย ทางไหนเนี่ยน้องมะมุดอย่าชนสิ ไปขึ้นไม่ได้ โอ้โหทำไงดีเนี่ย อากาศก็หนาวตกลงแล้ว พวกอูดำนี่อยู่บนเขาใช่ไหม คือ ตกลงเราต้องใช้ความสามารถในการปีนอีกแล้วนะคะ น้องดาพี่มาแล้ว เราต้องจัดแบบเร็วๆนะคะ รู้สึกต้องระวังระเบิดพิษด้วย เพราะว่าเรามาบุกถึงถิ่นเขาอะเนาะ คือต้องฆ่าอุดานะ อูดำใช่ไหมก็คือน้องดานั่นเองนะคะว่าเราโมโหบอกเลยนะคะ mission นี้ hardcore นะ เราชอบอย่างแรงนะคะ ถ้าเป็น hardcore เนี่ย โอเคถึงแล้วต้องปีนใช่ไหมเนี่ย รู้สึกว่ายุ่งยากจริงๆในการปีนเขานี่บอกตรงเลย จะหนาวตายอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวใจเย็น ทำไมมันไม่ข้ามไปฝั่งนู้นนะปะโถเอ้ย เดี๋ยวขอลงแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ น้องเสืออยู่ข้างล่างแล้วไม่ต้องขึ้นมาห่วยทำไมเนี่ย ข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้เดี๋ยวใจเย็น รู้สึกจะวุ่นวายมากกับไอ้โอ้ย ตรงเตงอยู่เนี่ย ใครช่วยทิ้ง โอเค นู่นไงได้ ถึงไหมอ๋อข้างบนไม่ถึงนะ ตกลงตรงนี้ถึงอย่างเดียว เราขึ้นใหม่นะ แล้วก็โอเคได้เลย เรียบร้อย โอ้โห แบบเล่นไปนี่ตัวเอียงไปด้วยเลยเนี่ย ปีนปีนอึบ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 เร็วก่อนที่จะหนาวตาย มีเวลาครึ่งนาทีโอเค คือเราต้องจัดสมุนของดาให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ถึงจะเจอดาใช่ปะ โอเค ได้เลยจัดไป เอาน้องเสือขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค ใครจะอยู่ใครจะไปตามมาดูกันเลยนะ พี่จัดแบบเต็มๆเสียดายนะ ตกลง part นี้ก็ยังไม่ได้ไปเอาดอกไม้เหลืองกันพิษให้ quest ของไซร่าเลยนะ มันยากอยู่นะ น้องเสือจับดิ นี่เรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้บอกเลยนะ ไม่อยากจะเจออุ้ยอ่ะ นั่นไง headshot โดนพิษจริงๆเลยนะ คือไม่อยากเจออุ้ยก็เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันทุ่มเราสักกระเด็นกระดอนเลยนะคะบอกเลย แล้วอย่างตอนนี้ก็ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้านะคะ โอ้ กว่าจะเรียบร้อยแล้วหมดหรือยังเนี่ยยังเหลืออีกตัวนะรู้สึกเห็นแวบๆในแมป ไม่ได้ขึ้นนี่ไงมาแล้ว เอาไปกิน headshot หรือเปล่าไม่เสียดายจังเลย นี่แกก็อีกตัวยังอยู่อีกเหรอโอ๊ยโอ๊ยน้องเสือจัด เราจะขึ้นเสือทำไมนะเราอยากจะรู้ นี่มีพิษด้วยมาจากไหนอ่ะอ๋อมาจากข้างล่างนู่น โอ้โห เราต้องระวังด้วยนะมันมีพิษ เยอะมากแถวนี้ กว่าจะหมดเล่นเอาหมดแรงนะหมดอาวุธนะพวกเนี้ย ดูดิ เห็นเปล่าเราอยู่ข้างบนนี่ไม่เห็นเหรอ นี่โอ้โหเฮ้ยมาไงเนี่ย โอ้โหโดนแบบเต็มๆน้องเสือเราก็โดน คือ เราขึ้นเสือทำไมเนี่ยเราอยากจะรู้แต่กินก่อน เฮ้ยไม่เห็นพวกเราจริงเหรออุ๊ย เช็ดช็อตหรือเปล่าเอาไปโอ้โหเฮ้ย นี่แน่เรียบร้อย อ๋อมาเหรอเล่นกับพี่นี่ นี่โอ้โหพวกนี้มัน มีทั้งพิษมีทั้งหน้ากาก โอเคเรียบร้อยจัดไป เสร็จเลยนะคะบอกเลยโอ๊ยใครนี่ไอ้นี่อีกเหรอนี่โดนกัดซะกัดคอเหวี่ยงด้วยไอ้นี่ก็มา เห็นไหม มาสิมา เฮ้ยใครอีกวะรู้สึกพิษเยอะมากเลยบอกตรงโอ้โห ยังอยู่อีกเหรอ เอาแบบซุ่ม อย่างนี้แหละเราไปไม่ได้นะก็คือ อยากจะลงไปอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนลงไปเลยน้องเสือจัด นี่ หอกไปจัดการนี่เอาไปอย่าเล่นกับพี่เฮ้ยมันมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยเนี่ยโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวไปเลยน้องเสือเราไปหา อยู่แถวนี้ไม่ได้แล้ว เฮ้ย ยังไงก็เหอะนะ ดาเอ้ยดา นายดาทำไมจะต้องให้เรามาเอาไอ้นี่ด้วยเพราะอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็น เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยเสือตายเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้วน้องเสือเอาไปกินปะ ก็โดนพิษกับเราซะขนาดนี้ มานี่เลยโอ้โหคือ ที่คีไม่เข้าไปใกล้มันเพราะอะไรนะโอ้โหเล่นโดนพิษจะตายเอาเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวกินอีกนิดนึง เรียบร้อยนี่ โยนนักพิษอะ อะไรนักหนาเนี่ยโอเคพวกมันมีพิษเยอะมาก เข้าไปใกล้ก็ตายยากเหลือเกินอย่าซุ่มเอาหัวโผล่มา แพทนี้รู้สึกไม่ค่อยมันเลยนะคีเป็นคนที่แบบปอดนิดนึงอะไรเงี้ยไม่กล้าเข้าไปใกล้ น้องเสือจัดดิ ตัวไหนอีกเนี่ย โอเคเรียบร้อยใช่ไหมทำได้ดีมาก น้องหนู จะเรียกแคตตี้ก็ยังไงอยู่ลำบากใจอยู่เหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคเราไปหาน้องดากันเลยอยู่ไหน น้องดาจ๋าพี่อยู่นี่ออกมา เร็วๆเลยมาเจอกัน อ๋อไอ้นี่ไงที่มันทำอะไรนะที่มันเรียกพวกของมันมา เราก็ต้องทำลายซะให้เรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ คือโอ้โหกว่าจะหมดเล่นเอาหมดแรงหมดอาวุธนะ เฮ้อข้างบนอีก ไอ้ ดาอยู่ไหนเนี่ย ดาออกมาดิแน่จริงอะ โอเคนะชอบซุ่มหัวได้ยินเสียงใครอยู่นะ ดา พี่มาแล้วเอ้ยน้องอยากเจอพี่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่จัดให้ รู้สึกจะอยู่ขวานี่แหละแถวนี้แหละ มัดมันบอกอยู่อุ้ยใครวะอ๋อคนของเรานี่ว่ะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะร้องเสียงไอ้นี่อยู่เดี๋ยวก่อนพี่ขอจัดไอ้ตัวนี้ก่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยหลงอ่ะ เฮ้ยป่าทำไมมัน วงกลมอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรายังเจอดาไม่ได้ใช่ปะ โอเคมันต้องมีอะไรสักอย่างที่นี่แหละ เชื่อดิ น้องเสือให้ใจเย็นลูก เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะเข้าไปไม่ได้ด้วย โอเคอย่าบอกนะว่าหลงเดี๋ยวก่อนไอ้ดาออกมาดิ อ๋อเราต้องช่วยคนของเราก่อนนี่ไง เรียบร้อยเข้าไปช่วยก่อน โอเคนะพี่มาช่วยแล้วคนดี ใจเย็นนะจ๊ะถึงจะแค้นเคือง เรื่องไรบอกมาเอ้ยอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ไอ้ตัวนี้นี่เองที่เรียกอ๋ออยู่ข้างบนก็มีนี่น้องไม่ต้องเล่นเลย พี่จัดให้เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะได้ นกมาแล้วค่ะใจเย็น ยังไงนะเราก็ทำภารกิจเรียบร้อยนะคะ ไปกันต่อกันเลยโอ๊ย ใครอยู่ข้างหลังโอ๊ยนายคนนี้ใช่ป่ะที่ชื่อดาที่ทำระเบิดให้เราอะ โอ้ยเล่นข้างหลังอย่างนี้เดี๋ยวโดนนี่ไงระเบิด อ๋อนี่เหรอดา ต่อสู้ได้ดีเจ้าคนอ่อนแอ
Takrauhadan waida.
เจ้ารู้จักระเบิดจากผลไม้เน่านี่
Grau.
ดอกไม้เน่ากินเลือดเนื้อและฆ่าพวกอ่อนแอ
Hada.
ทำสิฆ่าเลยเจ้าคนอ่อนแอ โอ้โหท้าด้วยเดี๋ยวก็ฆ่าจริงๆเลยเนี่ย
Utaha Malshasar. Uda.
ฆ่า เดี๋ยวจะฆ่าเดี๋ยวก่อนใจเย็นทำระเบิดเสร็จเมื่อไหร่แกตาย
Ninja Damshambuamta.
เจ้ากลับไปด้วยที่หมู่บ้านข้าแล้วสอนเรา
Umas krauhadandaha dachai.
ทำระเบิดผลไม้เน่านี่ยังไง เอาไอ้บ้าแพ้แล้วชวนตีเหรอ อย่าหือน้องดาพี่ใจเย็นอยู่นะขอบอก ไปกับข้ายังหมู่บ้าน
Ninja Dam Shamhaimas.
โอ้โหเอาปวดหัวไอด้วย โอ้โหตกลงเราไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะมันเป็นศัตรูของเรานะแต่อย่างน้อยมันก็คงจะสอนเราให้ทำระเบิดสำหรับพวกเวนจานะคะเพื่อความเป็นอยู่ ในสงบของหมู่บ้านนั่นเอง จริงๆแล้วดานี่เป็นศัตรูของเรานะแล้วเราก็ต้องไปเอาอีกคนนึงนะแต่รู้สึกจะเป็น quest หน้าไปแล้วกันเนาะ quest นี้นี่ดา คือไม่รู้ว่าจะไว้ใจได้ไหม มาถึงหมู่บ้านละ โอเคเราต้องจับขังเลยนะเอาเริ่มจะบ้าแล้วหมอแก เข้าไปข้างในเลยนี่ ขังเรียบร้อย บ้าแล้วเอาโดนขังอยู่ไม่ได้ เอ้ยมันเล่นงานเรา เป็นไงออกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันแข็งแรงดี แน่นอนกรงนี้เอาไว้สำหรับขังแกเลยนะดาขอบอกเอาไอใหญ่ บางทีเจ้าก็ไม่อ่อนแออย่างที่เห็น แน่นอน สอนพวกเราว่าทำระเบิดยังไง โอเคมองหน้านะคะ หมดอะไรตายอยากเลยเหรอ โอ้โหดูคิดก่อนก็ได้นะให้เวลาตอบทีหลังก็ได้ไม่ต้องตอบตอนนี้ ใจเย็นเอาระเบิดมาเลย ถือเอาไว้เดี๋ยวมันเฟี้ยงใส่เรา เราก็เอาน้องดามาอยู่กับเรานะคะตอนนี้ ยังไงก็โอเคนะคะติดตามแพทหน้านะคะ